หน่วยตัวเรา เรื่องร่างกายของฉัน Hello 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูบาสจะพาเด็กๆมาเต้นเพลง Head, Shoulder, Knee and Toe ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
อ่า สนุกไหมคะเด็กๆ อวัยวะในร่างกายของเรา มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ Head หัวหรือศีรษะ Eyes ตา Nose จมูก Mouth ปาก Tongue ลิ้น Ears หู Shoulder ไหล่ Arms แขน Hand มือ Leg ขา Knees หัวเข่า Foot เท้า เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราได้เรียนรู้ส่วนประกอบของร่างกายไปแล้ว ต่อไปครูบาสจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน้าที่และความสำคัญของอวัยวะต่างๆในร่างกาย ตามครูบาสมาเลยค่ะ Head หัวหรือศีรษะ เป็นอวัยวะที่อยู่ด้านบนสุด ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะส่วนต่างๆ Eyes ตา ประกอบด้วยสองข้าง ทำหน้าที่มองดูสิ่งต่างๆรอบตัวเรา Nose จมูก มีหน้าที่ในการหายใจ รับกลิ่นและดมกลิ่น Mouth ปาก ทำหน้าที่ในการรับประทานอาหารและพูดคุย Tongue ลิ้น มีหน้าที่ในการรับรสชาติอาหารต่างๆ Ears หู ช่วยในการได้ยินเสียงต่างๆ Shoulder ไหล่ อยู่ระหว่างคอและลำตัว ช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้ Arms แขน ยื่นออกมาจากลำตัว มีสองข้าง Hand มือ ทำหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งของและรับสัมผัส Leg ขา ช่วยให้เคลื่อนไหวท่าทางต่างๆได้ Knees หัวเข่า ช่วยให้งอขา ยืน เดินหรือนั่งได้ Foot เท้า ช่วยให้ทรงตัวรับน้ำหนักของร่างกาย กิจกรรมสำรวจอวัยวะ อวัยวะที่มีจำนวนหนึ่ง ให้เด็กๆสำรวจร่างกาย แล้วดูว่าอวัยวะใดในร่างกายมีจำนวนหนึ่ง แล้วบอกคุณครูนะคะ ว่าอวัยวะใดมีจำนวนหนึ่งใช่แล้วค่ะ หัวหรือศีรษะ จมูก ปาก และลิ้นนั่นเอง อวัยวะที่มีจำนวนสอง ต่อไปเด็กๆลองสำรวจร่างกายของตัวเองดูนะคะ ว่าอวัยวะใดมีจำนวนสอง ใช่แล้วค่ะ ตาของเด็กๆนั่นเอง หู ไหล่ แขน มือ ขา หัวเข่า และเท้า ก่อนจากกันวันนี้ KRU'BASมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปร่างกายของฉัน แล้วส่งมาที่กลุ่มไลน์จากนั้นให้เด็กๆทบทวนแล้วก็ไปเต้นเพลง Head Shoulder Knee and Toe กับผู้ปกครอง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง KRU'BAS.UNYAMANEE ด้วยนะคะ